สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระและน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่าสโมสรแมนยูอาจจะใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นส่วนเสนอกับข้อตกลงในการดึงตัวจลาดเบนเวสกองหลังดาวรุ่งวัย 21 ปีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยว่ากันว่านะครับถ้าสโมสรแมนยูเอาแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปเป็นส่วนเสริมในการดึงตัวจลาดเบนเวสมาร่วมทีมเนี่ยค่าตัวของจลาดเบนเวสจะลดลงนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยทางเอเวอร์ตันต้องการค่าตัวที่ 70 ล้านปอนด์ถ้าเกิดว่าเอาแม็กไกวร์ไปอยู่ในส่วนเสริมเนี่ยค่าตัวก็จะลดลงมาเหลือประมาณ 50 ล้านปอนด์ถึง 40 ล้านปอนด์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าในการที่จะเอาแม็กไกวร์ไปแลกกับจลาดเบนเวสเนี่ยสโมสรเนี่ยต้องถามเจ้าตัวก่อนนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมที่จะออกจากรั้ว oldtrafford หรือไม่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่พร้อมที่จะออกจากรั้ว oldtrafford นะครับทางสโมสรเนี่ยก็อาจจะเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับจลาดเบนเวสก็ไปได้ซึ่งสาเหตุที่ต้องถามแม็กไกวร์ก่อนนะครับก็เพราะว่าในก่อนหน้านี้นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยมีสโมสรเวสต์แฮมเข้ามายื่นข้อเสนอให้กับแม็กไกวร์ในการย้ายทีมแต่ทว่าเจ้าตัวนี่แหละเป็นคนที่ปฏิเสธข้อเสนอนั้นเพียงเพื่ออยากจะอยู่ต่อสู้กับสโมสรเพื่ออยากต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขานะครับและเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถเล่นได้ให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดังนั้นในกรณีของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยทางสโมสรจะไม่สามารถบังคับเจ้าตัวได้แต่ต้องปรึกษาหารือกับเจ้าตัวซะก่อนว่าเจ้าตัวจะโอเคหรือไม่สำหรับการย้ายทีมนะครับผมเกือบลืมไปเลยนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก Daily Star นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของมันโดดิพอร์ติโวสื่อของสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อหาเอเย่นต์ส่วนตัวของวิกเตอร์โรเก้กองหน้าบาร์เซโลนาวัย 19 ปีซึ่งว่ากันว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจะเซ็นสัญญายืมตัวกับกองหน้ารายนี้เข้ามาสู่สโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟิชเยนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแอตเลติโกมาดริดสโมสรบาเยิร์นและสโมสรแมนยูกำลังให้ความสนใจมือประตูของบาเลนเซียอย่างจอร์กี้มาบาดัสวิลลี่นะครับโดยว่ากันว่านะครับมือประตูรายนี้จะเป็นแผนสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากพวกเขาพลาดโอกาสในการคว้าตัวอังเดรูนินผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่า สโมสรแมนยูยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังแข่งขันเพื่อล่าลายเซ็นไมเคิล โอลิเซ่ซึ่งคาดว่าจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟได้ส่งตัวแทนของบริษัทอินออสได้เข้าติดตามสถานการณ์ของเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งทราบเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดสำหรับการย้ายทีมของเขาเป็นอย่างดี แต่ก็ต้องเข้าใจว่าในตอนนี้ทางไมเคิล โอลิเซ่มีหลายสโมสรทั่วยุโรปกำลังให้ความสนใจ ดังนั้นสโมสรคริสตัลพาเลซอาจจะเรียกร้องค่าตัวของเตะรายนี้สูงขึ้นมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟลอเรียน โพเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรดอร์ทมุนด์ต้องการเก็บจาดอน sancho ไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลหน้า แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากปัญหาทางการเงินของสโมสรดอร์ทมุนด์อาจจะทำให้พวกเขาไม่สามารถเซ็นสัญญาถาวร sancho กับแมนยูได้แต่พวกเขาอาจจะยืมตัว sancho เป็นครั้งที่ 2 กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ และก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ได้รายงานว่าจาดอน sancho ไม่ต้องการที่จะกลับมาสโมสรแมนยูแม้เทนฮากจะอยู่หรือเทนฮากจะไม่อยู่ มีการคาดกันว่า sancho ไม่มีความสุขที่สโมสรแมนยูและต้องการหาความท้าทายใหม่ๆในเวทียุโรป ซึ่งหาก sancho ไม่มีความประสงค์ที่จะกลับมาที่สโมสรแมนยู สโมสรแมนยูก็พร้อมที่จะขายเจดอน sancho ตามราคาที่เหมาะสม ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะไทม์นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรอาแจกและก็สโมสรบาเยิร์นมิวนิกกำลังให้ความสนใจที่จะดึง eriktenhak ไปเป็นผู้จัดการทีมของพวกเขานะครับโดยว่ากันว่าในตอนนี้นะครับอเล็กคุกผู้อำนวยการด้านเทคนิคของสโมสรอาแจกเนี่ยให้เทนฮากเป็นเบอร์หนึ่งเลยสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาแต่ทว่าในการที่จะดึงอาแจกไปคุมทีมในครั้งนี้เนี่ยสโมสรอาแจกก็ต้องมีคู่แข่งอย่างสโมสรบาเยิร์นเพราะว่าสโมสรบาเยิร์นเนี่ยก็ได้เล็งเห็นความสามารถของเทนฮากเนื่องจากความคุ้นเคยที่เทนฮากเคยทำงานที่สโมสรบาเยิร์นนะครับทางสโมสรบาเยิร์นเนี่ยก็ได้เล็งเห็นความสามารถของเขาและอยากจะดึงเขามาแทนที่โทมัสทูเคิลที่จะย้ายออกจากสโมสรบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทั้งสโมสรอาแจกแล้วก็สโมสรบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่ได้เร่งรัดที่จะดึงตัวเทนฮากมาคุมทีมนะครับแต่ทว่าทั้งสองสโมสรนี้ก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเทนฮากอยู่เรื่อยๆกับสโมสรแมนยูซึ่งคาดว่าหากเวลามันเหมาะสมแล้วเนี่ยทางสโมสรอาแจกกับสโมสรบาเยิร์นก็จะเร่งติดต่อหาเทนฮากทันทีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Academy Scoop นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูสนใจคว้าตัวไซอันเบรกนะครับกองหน้า Academy ของ Nottingham Forest ซึ่งกองหน้ารายนี้นะครับมีอายุแค่ 16 ปีเท่านั้น โดยว่ากันว่าสโมสรแมนยูจะดึงกองหน้ารายนี้เข้ามาร่วมทีมของชุด Academy นะครับเพราะว่ากองหน้าของ Academy อย่างอีธานวิลเลียมนะครับเขาได้ติดทีมชุดใหญ่ไปแล้วในตอนนี้ ซึ่งมันทำให้กองหน้า Academy มันขาดหายไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเกตาเฟ่นะครับได้เปิดโต๊ะการเจรจากับสโมสรแมนยูเกี่ยวกับการที่จะยืมตัวเมสันกรีนวูดต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้สโมสรแมนยูจะมีอยู่2ทางเลือกสำหรับเมสันกรีนวูดนะครับ1ก็คือว่าสโมสรแมนยูอาจจะขายเมสันกรีนวูดในราคาที่เหมาะสมและจะนำเงินไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนทางเลือกที่2นะครับก็คือว่าหากสโมสรแมนยูไม่สามารถขายเมสันกรีนวูดออกจากทีมได้ในราคาที่เหมาะสมเนี่ยสโมสรแมนยูนะครับก็อาจจะดึงตัวเมสันกรีนวูดกลับมาสู่ทีมแต่ทว่าก็ต้องยอมรับกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่อาจจะมีการต่อต้านเมสันกรีนวูดหากเขากลับมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ 90 นาทีนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูพร้อมจะปล่อยตัววานบิสซาก้าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากสัญญาของเขาเหลือเพียงแค่1ปีเท่านั้นทำให้ข้อเสนอของวานบิสซาก้านะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 ล้านปอนด์ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้สโมสรอินเตอร์มิลานกำลังให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟุตบอลอินไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูได้ให้ความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับลูคัสปาเกต้ากองกลางของเวสต์แฮมซึ่งทางสโมสรแมนยูก็รู้ดีหากจะให้ความสนใจในการเซ็นสัญญารายนี้ก็ต้องมีการสู้ราคากับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งคาดว่าค่าตัวของเตะรายนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ70ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมของเขาแต่หากการมีสู้ราคากันเกิดขึ้นราคาค่าตัวของเตะรายนี้ก็อาจจะกระโดดไปถึง80หรือ90ล้านปอนด์นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ